สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ วันนี้แม่เพรียว ชาแนลพามาชมวัดวังตามัวนะคะ พวกแม่คงแม่ค้านะเข้ามาขายของแล้วค่ะ เพราะว่าตอนเย็นนะจะมีหมอลำซิ่งนะคะ อันนี้บริเวณ รอบนอกวัดนะคะ ภายในวัดแต่เป็นรอบนอก เธอตรงนั้นมี โรงทานส้มตำหรือเปล่านะ โน่นโรงทานส้มตำ นี่นะคะไปโอ้วัดสวยงามมากเลยค่ะ โอ้อลังการจริงเลย เดี๋ยวเดินช้าๆเด้อแป๊บนึงเด้อ เวทีหมอลำก็มาแล้วจะถ่ายวัด เออ วัดสวยงามมากเลยวันนี้ค่ะ วัดวังตะมัวสวยงามมากอลังการ ศิลปะ การเอปั้นนะคะ นี่ค่ะ สวยงามสวยงาม เป็นบุญวัดบ้านวังตะมัวนะคะ วันนี้แม่เพียวก็ได้มีโอกาสมา เที่ยวมาชมค่ะ สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม ฮะ แม่ค้ากำลังแห่มากันนะคะ ตอนเย็นก็น่าจะมีหมอลำซิ่ง ประมาณนั้นแหละค่ะ เขาทำไอตัวนั้นสวยมากดูนะ มีตัวอะไรที่เป็นลอยๆอะไรย่างเป็นนั่นงามเอา เราเดินทางนี้ก่อนเราจะไปทางโน้น เออไปชมก่อนไปชมก่อนพอนั่นเราจะไปโน่นเราจะกลับมาซื้อ นี่นะคะบรรยากาศ แม่ค้าเริ่มมาแล้วนะคะ ตอนเย็นมาเที่ยวเลยเด้อมาเที่ยวงานวังตะมัวนะคะ มีหมอลำซิ่งนะคะ ร้านค้าเริ่มทยอยมากันแล้ว ตุ๊กตามีตัวน่ารักน่ารักค่ะ อันนี้ทำบุญตามวันเกิดหรือเปล่า เออขามาก่อน ขามาก่อน มีทำบุญตามวันเกิดด้วยนะคะ มีทำบุญตามวันเกิดด้วยค่ะ นะคะแม่เพียวเกิดวัน พฤหัสแม่เพียวจะกลับมาทำบุญนะคะ หยอดเหรียญตามวันนะคะ เออคืออะไรเนี่ย สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม สวยงามสวยงามมันคืออะไรเนาะนี่ สวยงามค่ะโอ้ แม่เพียวขอไปชมด้วยนะคะ ดูนี่ค่ะ เขาเรียกอะไรเนาะนี่เขาเรียกอะไรเนาะนี่แม่เพียวก็ไม่รู้ค่ะนี่ นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ยค่ะ โอ้ยสวยงามสวยงามสวยงาม นี่ค่ะ เขาทำได้สวยงามมากเลยค่ะอลังการค่ะท่านผู้ชมอลังการมากๆเลย บ้านแม่เพียวไม่มีเลยแบบนี้นะ อลังการมากสวยงามมากเลยค่ะ เป็นบุญตาของแม่เพียวจริงๆค่ะ โอ้ช่างประดิษฐ์ประดอยค่ะ ประดิษฐ์ประดอย หลากหลายสีนะคะ หลากสีมากเลยค่ะท่านผู้ชมดูนี่ งาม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  งามค่ะ เป็นเหมือนตุงเหมือนอะไรสักอย่างเลยค่ะ นี่นะคะ สวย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  เสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเปิดเพลงแข่งกันค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะอลังการอลังการมาก นี่ค่ะโอ้ยหลากหลายสีดงสีแดง สวยงามสวยงาม นี่นะคะ คือป้ายเพิ่นค่ะ นี่นะคะ งานบุญพเวทฟังเทศมหาชาติบ้านวัดบ้านวังตามัวนะคะ พรเจริญค่ะ หมู่2หมู่7หมู่9นะคะอำเภอเมืองนครพนมนะคะ 11 13 เมษาค่ะ ม่วนคักอีหลีปีนี้บุญบ้านเฮานะคะบงนี้ค่ะ งามงามงามอลังการมากเลยค่ะ นี่ตัวนี้เขาเรียกอะไรแม่เพียวก็ไม่รู้ค่ะตัวนี้นะ เขาเรียกอะไรแม่เพียวก็ไม่รู้นะคะเขาเรียกอีหยัง เดี๋ยวต้องถามเขาก่อนค่ะ ต้องถามเขาก่อนนะคะ แม่เพียวจะเจอ คนบ้านวังตะมัวแม่เพียวจะถามเขาค่ะว่าเขาเรียกอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวถามเขาก่อนนะคะ ถามเขาก่อนค่ะ สวยมาก โอ้ยกองเลย เจ๊ขอถามในเฮาเขาเรียกไอ้หยังไอ้ตุ้งอะไรหยัง
อันนี้อย่างนอ
เอออย่างเหรอ
อันนี้อย่างนอ
บ่แม่นตุงเนาะบ่แม่นเนาะ
เออว่ามันตุงเดี๋ยวไทย น้องว่าไทยคู่ให้ได้อยู่วะ
ได้ได้จะได้
แม่มานะ
ถ่ายเป็นภาพและถ่ายเป็นวิดีโอ เดี๋ยวได้แป๊บนึงเด้อลงช่องของค่อยก่อน หนึ่งสองสามเย็บ
เขาเรียกไงนอ เออ
เขาไม่มีป้ายเนาะ เขาไม่มีป้ายบอกเนาะ
เออเขาเอิ้นอีหยังดอก
หนูถ่ายงามอยู่นะ
สวยสวยสวย
อันนี้เป็นชาวบ้านเขาทำเองบอกคะ
แม่นค่ะ
ละวานบอก
นะ
ทำครอบครัวไผครอบครัวมันบอกละว่ามาทำที่วัด
ร่วมกันในวัดนั่นน่ะ
อ๋อ
แต่ละก็ว่าเขาไม่เห็นน้ำกันละไปน้ำกัน
ส่วนมากนะทางลาวบ่ค่อยมีมันส่วนมากจะเป็นทางไทยเนาะแบบนี้เนาะ
แม่นถ้าเป็นงานพระเวทใน3 ปี
อ๋อ
ปีนั้นให้งานปีแรกน่ะ
อันนี้งานพระเวทนี่มันจักปีแล้วคะนี่
ปีสองค่ะ
ปีหน้าก็มีอีก
อาจจะจัดอีกปีนึงก็ต้องครบ3 ปีนะ
3 ปีแล้วคือจบ จบแล้วก็จังเริ่มต้นใหม่อีกปีหนึ่งปีสองปีสามอีก
กะฮู้แล้วแบบจนโดนหมดแหละ
อ๋อ อันนี้ปีที่สองเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวหนูจะมาอีก
ค่ะค่ะก็เจ้าน่ะแต่ว่าบางทีก็เจ้าก็เว้นปีเด้
โอ้
เว้นปีบางทีก็เจ้าก็จะเอาแบบปีใหม่อันปีก่อนไปอีกนั่นนะแล้วแต่มันสิมี
แล้วแต่กำลังทรัพย์เอาเนาะ
ค่ะ
แต่กำลังทรัพย์
ไม่ใช่เลยว่า
ค่ะหนูไปทำยูทูบเดี๋ยวจะลงในว่าเป็นเองงานของบ้านวังตะมัวเลย เขาจะได้เบิ่งทั่วโลกค่ะนะ นะคะสวยงามมากเลยค่ะ ถามไอ้ชาวบ้านเขาก็ไม่รู้ว่าทำอะไรมันเป็นอะไรก็เขาก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเขาละวานทำกันนะคะ แล้วก็มาลงมาทำที่วัดค่ะ สวยงามแม่เพียวขอจบคลิปแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพียว ชาแนลด้วยค่ะอยู่ไงบ้างนะคะ ช่องแม่ทำค่ะขอบคุณค่ะ